ฮะอะไรนะ เอ็กโอ อีกทีได้ไหมถ่ายไม่ทันนะ ฮะ เอ็กโอ เอ็กโอ ก่อนเร็วๆแม่ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้สองทีแม่ถ่ายไม่ทัน เอ็กโอ ก่อน เอ็กโอ เอ็กโอ เร็วๆ เออนั่นแน่เหอะ ไอเด็กดี ฮะ คิดถึงแม่เปล่าล่ะฮะ คิดถึงแม่เปล่า อืม เอ็กโอ อืมอืม มือวิเศษอ่ะ เอามือวิเศษ โอ้แม่ถ่ายไม่ทันนะ ฮะ อ่าชอบมือวิเศษเหรอฮะ อ๋อ นอนเลยนอนเลย อ๋อ มือวิเศษแม่มันดีอย่างนี้นี่เองอะนะฮะ อืม นอนมือวิเศษแม่เหรอ อืม อืม ทำตาปือๆด้วยเหรอ อ่ะมองจ้องเหรอมองจ้องเหรอนอนนอน แม่เกาให้นะ อ่าเด็กดี เด็กดี เอ็ก โอ เอ็ก โอ เหรอฮะอืม อืมมือวิเศษ อืม <laughs> จมูกฟุดฟิตด้วยเหรอฮะ อืม ไงบ้างอะลูกฮะ กินขนมยังฮะ กินชาหนมยัง อ๋อทำไมนะแม่ดูขามเนี่ย ขามก็กินจ้วยเหรอขาม หืม มาขาม อืม ไม่โฟกัสอีกอะ อืม เอาออกมาไปไหนละมาขาม นะนะ ลงพื้นเลยลงพื้นเลยฮะ เดี๋ยวไปแทะสายไฟอีก กงไป อืม เขาโกงนะอืมแต่งตัวเหรอ อืมลงไปแต่งตัว อืม มาขามโกงโกงเร็วแม่เข้าครัวเร็วเร็ว โกงเลย โกง ไปโกงเดี๋ยวนี้ โกงโกงยังไงเออโกงเลยเดี๋ยวค่อยเล่น อืมแล้วแม่ต้องเก็บของอ่ะแม่ยังไม่เก็บของต้องนั่งเล่นต้องนั่งเฝ้าด้วย อันนี้ก็อะไรนอนนะนอนรอแม่นะแม่เก็บของก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นกันอีกนะ โอเค อืมมานอนดีดิ นอนเบาะนี่อืมอืม นอนยอแม่นะแม่เก็บของกันนะจ้า โอ้ท่าลีลาเยอะโอ้เอา โอ้ สุดๆเอางอนงอนเอาเอา ไปซุกเอาเอายังไงก็เอาไปแม่เก็บของกันนะ